สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระสิวลีหลวงพ่อกวยนะ นี่นะครับ เป็นพระสิวลีหลวงพ่อกวยนะครับที่ เนี่ย ผมมองเนื้อหาแล้วผมมองเป็นยุคต้นท่านนะเห็นไหมครับ เก่าดีนะครับผมนะเพราะ นะครับเพราะปีหนึ่งห้ากับปีสองหนึ่งเนื้อไม่จัดขนาดนี้เห็นไหมครับเนาะเนี่ยดูเป็นพระทำมือนะครับผมนะ เหมือนบีแบบภูจีบเหมือนพระกุเก่าเห็นไหมครับนะวิธีการสร้างนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็จะมาพูดคุยกันนะครับเรื่อง เรื่องความเก่านะนะครับบางคนคือเขาไม่เข้าใจนะ นะครับความเก่า คืออะไรยังไงเขาไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ความเก่านะครับก็คือการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับผมนะ เอาง่ายๆครับนะครับบางคนดูพระโครงพระเครื่องบางคนไม่เข้าใจนะครับคิดว่ามันยาก นะครับอะไรที่เราคิดว่ามันยากมันก็ยากไม่มีนะมันก็ไม่มีวันทำได้หรอกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละนะครับเนาะ ไม่ว่าจะขับรถงานการทุกอย่างนะครับผมนะ นะครับเหมือนกันครับพระเครื่องบางคนก็จับจุดไม่ถูกก็คิดว่ามันยากนะพี่นะ เอาง่ายๆสั้นๆนะครับความเก่านะครับก็คือพระเครื่องดูให้ถึงยุคท่านถูกไหมครับนะหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยนะครับสมมุตินะปีสองห้าสองสองนะครับผมนะนะ แล้วก็ดูให้ถึงยุคท่านนะครับนะดูพิมพ์ดูอะไรให้ดูถึงยุคถึงยุคท่านนะครับนะ เอาง่ายๆสั้นๆนะครับถ้าเปรียบเป็นคนนะนะนะครับถ้าเปรียบเป็นคนนะครับผมนะ ก็มีคนนึงแล้วกันสมมุติเรามีคนนึงเอ้าเนี่ย เนี่ยลุงคนนี้นะครับเนาะเนี่ยเขาไปอยู่งานเสกยี่ห้าศตวรรษนะเว้ยในหลวงรอเก้าเสด็จนะเว้ย นะครับเนี่ยเขาอยู่นะเขาอยู่ในงานพิธี งานพิธีพระยี่ห้าศตวรรษได้นะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับอันนี้ปีหกปีหกเจ็ดนะถูกไหมครับเขาต้องมีอายุประมาณแปดสิบปีผมพูดตรงว่าแปดสิบ แปดสิบกว่าปีอะนะครับเนาะเออเราคือเราถึงจะเชื่อว่าเอ้ยเออลุงแกอยู่จริงเว้ยถูกไหมครับแต่ถ้านะครับสมมุตินะสมมุตินะผมขอยกชื่อเป็นคนดังแล้วกันนะครับเนาะ นะครับสมมุติว่าเป็น เป็นอาจารย์บอยแล้วกันนะครับเนาะอาจารย์บอยเขาบอกสมมุตินะสมมุตินะ คือผมขอยกชื่อเป็นคนดังจะได้นึกหน้ากันออกนะครับอาจารย์บอยอาจารย์โทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ย เนี่ยเขาอยู่ในพิธียี่สิบห้าศตวรรษนะเว้ยนะครับผมถามคุณหน่อยคุณเชื่อเขาไหมครับ เพราะเขาเกิดไม่ทันยังไงก็รู้เราก็ดูรู้ว่าเขาไม่ใช่แปดสิบแน่ครับถูกไหมครับเขาเกิดไม่ทัน นี่แหละครับเขาเรียกว่าเทียบเคียงอายุนะครับเหมือนเนื้อพระเหมือนกันนะคุณพี่นะ เออนะครับเขาเรียกว่าความเก่านะครับผมนะก็เหมือนเอานะครับแม่เท่าห้าแผ่นดินแม่เท่าสี่แผ่นดินถูกไหมครับที่เป็นข่าวกันนะอายุเยอะๆนะครับถ้าแม่เท่าห้าแผ่นดินอย่างเงี้ยนะครับแต่หน้าตาเหมือน หน้าตาเหมือนใครดีมีอายุหน่อยนะครับ หน้าตาเหมือน ตักมยุราแล้วกันนะครับ หน้าตาเหมือนตักมยุราคุณก็ไม่เชื่อถูกไหมครับ เพราะเขาไม่อายุขนาดนั้นแน่ถูกไหมครับ เออนะครับผมนะที่แม่เท่าห้าแผ่นดินที่ว่าเริ่มจะเสียชีวิตนะครับ นะครับมันก็เทียบเคียงอายุเทียบเคียงอายุนั่นเองนะครับไม่มีนะอันนี้คือความเก่านะครับผมนะ นะครับแล้วก็หลักใหญ่อีกหลักใหญ่อีกความหนึ่งนะในในการดูพระนะครับเนาะบางคนจับจุดไม่ถูกครับนะครับพระนะครับทำเครื่องกับพระทำมือถูกไหมครับ พระทำมือเอ้ยพระทำเครื่องผมจะพูดตลอดถ้ามีเครื่องจักรนะครับเนาะมันจะมีความคมชัดถูกไหมครับคมชัดอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหมครับ บางคนจับจุดไม่ถูกคมชัดคมชัดคมชัดก็จะจำอะไรคมชัดไปหมดนะครับแต่พระทำมืออย่างเงี้ยนะครับ ความคมชัดเขาไม่มีไม่มีนะเห็นไหมครับก็ดูที่ผมบอกเห็นไหมครับ การสร้างแบบเห็นไหมครับ เหมือนพระกั่วนะครับเนาะภูจีบนะครับเนาะเห็นไหมครับเขาก็กดให้เป็นรูปพระนะครับ นะ ก็ต้องอันนี้ก็ต้องดูเนื้อหา นะครับบางคนก็นะครับ คือฟังไม่เข้าใจนะครับเนาะก็จะยกคำพูดคนนั้นคนนี้มานะครับว่า นะครับเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้เขาว่าอย่างงู้นแต่ไม่เข้าใจนะครับตีความไม่ออกนะครับผมนะ นะครับคุณต้องดูนะครับเนาะวิธีการสร้างนั่นนู่นนี่ด้วยนะนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเรามาดูเนื้อหาการเล่นหานะครับ ก็ดูเห็นไหมครับนี่ดูเนื้อหาเห็นไหมครับยุคต้นท่านนะนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับเก่าๆอย่างเงี้ย นะครับ เพราะ นี่นะครับดูนะนะครับนี่ยุคต้นนะครับ เพราะปีหนึ่งห้ากับปีสองหนึ่งนะ เนื้อหาจะอยู่ประมาณนี้อยู่แค่นี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเทียบเคียงได้ไหมครับ อันนี้หนึ่งห้าหรือสองหนึ่งนะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู นะครับหนึ่งห้าสองหนึ่งนะครับหนึ่งห้าสองหนึ่งต่างกันหกปีไม่ต่างไอเนื้อหาไม่ต่างกันเยอะ เห็นไหมครับหนึ่งห้าเห็นไหมครับ หนึ่งห้าเนื้อหาจะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถึงบอกนะครับเนาะอันนี้ก็หนึ่งห้าเห็นไหมครับหนึ่งห้าจะอยู่แค่เนี้ยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นยุคต้นนะครับผม เนี่ยไม่มีดูนะครับ นี่นะ นะครับ แล้วก็อ่ะอันนี้เทียบเคียงอายุแล้วนะก็เล่นทั่วๆไปนั่นแหละนะครับไม่มีนะ นะครับเนาะ ก็นะครับมีทั้งเนื้อดินนะเนื้อผงใบลานนะครับพระหลวงพ่อกวยท่านเนื้อผงพุทธคุณก็มีนะครับผงคงผงขาว นะครับ ก็มีนะครับก็ลองไปศึกษากันต่อดูนะครับเนาะ ก็นะครับเป็นองค์นี้นะครับพระองค์นี้นะครับนะผมพูดตรงๆนะครับ เนื้อหาเก่านะครับเนื้อหาเก่าจัดแท้ดูง่ายเลยนะครับผมนะ แต่นะครับที่ที่ผมนะครับ ผมดูไม่ออกนะครับผมดูไม่ออกแล้วก็พี่พี่คนที่แบ่งให้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็คือนะครับนะคนเล่นพระนะครับคนเล่นพระจะรู้เลยนะครับว่านะครับ พระสิวลีหลวงพ่อกวยนะครับเนาะพิมพ์นะครับ พิมพ์ไม่มีย่ามนะครับกับพิมพ์มีย่ามนะครับราคาต่างกันไกลพอสมควรนะครับผมนะ นะครับแล้วพระองค์นี้นะครับผมพูดตรงๆนะครับเพราะพี่คนที่เขาแบ่งให้ผมเขาก็คงดูอยู่นะครับผมนะ ก็พูดกันแบบที่ผมคุยกับพูดก็คุยกับพี่เขานั่นแหละนะครับเราชัดเจนนะครับเราไม่ หมกเม็ดนะครับเนาะ ปากว่าตาขยิบผมไม่ทำนะครับเนาะผมไม่ชอบด้วยนะครับเนาะไอสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ ผมก็ไม่ทำกับคนอื่นนะครับเหมือนที่ เหมือนที่เม้นอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมถึงกล้าท้านะครับว่า ผมก็ดู YouTube ครับนะครับผมก็เม้นคนอื่นได้เหมือนกันครับนะครับแต่ผมไม่ชอบไปอวดรู้ในช่องคนอื่นนะครับผมก็ถึงท้าว่าถ้าผมไปเม้นไปสวดของใครนะครับ มาเอาตังกับผมเม้นละเม้นละหมื่นนะครับเนาะ ผมกล้าพูดนะครับ เพราะผมไม่ชอบไงนะครับแล้วนิสัยผมไม่ใช่อย่างนั้นไงนะครับไม่ใช่ไปว่าเฮ้ย มึงอย่ามาทำช่องกูมึงอย่าไปทำอย่างนี้แต่ตัวเองไปทำมั่วซั่วปากว่าตาขยิบตัวเองไปด่าเขาไปสวดเขาไปทั่วอย่างนั้นไม่ใช่นิสัยผมนะครับเนาะไปสวดว่าเฮ้ยมึงไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตัวเองทำอ่ะ ตัวเองกลับทำอ่ะอย่างนั้นไม่เอา นะครับเราไม่ชอบเราไม่ชอบสิ่งนั้นเราก็ไม่ไปทำกับคนอื่นเท่านั้นเอง นะครับผมนะนี่แหละครับคือความชัดเจนของผมนะครับผมนะ ที่ผมพูดตลอดนะนะครับดูพระผมอาจจะไม่เก่งเท่าใครหรอกนะครับแต่ความชัดเจนและจริงใจผมผมมั่นใจว่าผมไม่แพ้ใครมีให้เพื่อนๆพี่ทุกคนไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับผมผมพูดได้นะครับเนาะ นะครับก็พระองค์นี้นะครับเนาะผมพูดตรงๆนะครับเนาะ ก็นะครับใครเล่นพระก็รู้นะครับเนาะพิมพ์ไม่มีย่ามกับพิมพ์มีย่ามนะครับราคาต่างกันไกลนะครับเนาะแต่พระองค์นี้นะครับเนาะเป็นยุคต้นนะเนื้อหาดูแท้ดูง่ายนะ วิธีการสร้างครับพระทำมือนะครับเนาะแบบภูจีพระกุนะครับแล้วก็เนื้อหานะครับ เก่าแท้นะครับเนาะยุคต้น สองพันห้าร้อย สบายๆนะครับแต่นะครับสิ่งหนึ่งที่ ผมดูไม่ขาดแล้วพี่เขาก็ดูไม่ขาดเหมือนกันนะครับมันก็เลยทำให้พระองค์เนี้ยนะครับราคาเขาก็อยู่กลางๆระหว่าง พิมพ์ไม่มีย่ามและพิมพ์มีย่ามนะครับเพราะเหตุนี้นะครับนี่นะนะดูนะ ดูบางมุมนะนะครับดูบางมุมนะครับเห็นไหมครับ ดูบางมุมเนี่ยนะครับเนี่ยบางมุมก็ไม่มีย่ามนะครับแต่บางมุมมีปูดๆนะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ คือดูไม่ขาดนะเดี๋ยวลงกล้องส่องอีกทีนะครับเนาะอย่างคืออย่างที่บอกว่าเราไม่หมกเม็ดกันนะครับนะดู เห็นไหมครับดูนะเดี๋ยว เห็นไหมครับ เนี่ยบางบางมุมก็ไม่มีนะครับเนาะเนี่ยแต่บางมุมก็มีนะครับเนาะเห็นไหมครับเนี่ย มันก็ไม่ได้ปูดขนาดนั้นเห็นไหมครับมันก็เหมือนไม่มีนะครับ เหมือนมี เนี่ย เนี่ยไม่อยู่ เห็นไหมครับ แล้วทำไมถึงทำไมถึงผมมองว่าดูไม่ขาดเพราะอะไรนะครับเพราะมี มันเคยมีคนหัวหมอครับพี่นะครับมีคนหัวหมอนะครับเอาพระแท้นะครับ เอาพระแท้ไปนั่งฝนนะครับไปนั่งฝนเอาย่ามออกนะครับเนาะ เพราะผมเพราะอย่างที่บอกไปนะครับเนาะนะครับมีย่ามกับไม่มีย่าม ราคาต่างกันไกลครับนะครับราคาต่างกันโอ้โหไม่มี เอาง่ายๆนะพาเครื่องมาเล่นตามมือนะครับแต่มี มีห้าเท่าอ่ะ มีห้าเท่าคือต่ำๆแบบมือมือกระเลียกระลาดแบบผมแบบเราเลยนะ นะครับสมมุติว่ามีห้าเท่าอ่ะความความคือความต่างนะครับถ้ามีย่ามเล่นพันหนึ่งสมมุตินะมีย่ามเล่นพันหนึ่งอันนั้นก็ประมาณห้าพันอ่ะ นี่แหละครับความต่างที่ทำให้มีความพยายามที่ จะฝนนะครับฝนย่ามออกเพื่อที่จะขายเป็นไม่มีย่ามนะครับเนาะมันมี <laughs> มันมีความ มันมีราคาความต่างกันพอสมควรนะครับเหมือน เหมือนพระสมเด็จเก่านะนะครับที่ที่เวลามีสมเด็จ พิมพ์ไม่ใช่นะครับเนาะมันก็จะพยายามเซาะพิมพ์เห็นไหมครับ มันจะเอาพระเนื้อเก่าไปเซาะพิมพ์เพื่อที่จะขายเป็นวัดระฆังนะครับเพราะวัดระฆังแพง นะครับเพราะวัดระฆังแพงครับเหมือนกันครับนะครับเหมือนกันนะครับเนาะเนี่ยนะครับดูนะ เนี่ยนะครับบางมุมก็ไม่มีนะครับเนาะแต่บางมุมเนี่ยนะครับปูดๆนะครับเนาะเนี่ย นะครับก็ดูไม่ขาดเราก็บอกกันตรงๆนะครับแต่เนื้อหาผมดูแท้นะครับเนาะ นี่นะ เก่าแท้นะครับผม นี่นะ นี่นะพวกนี้นะครับ ดูนะเดี๋ยวเออนะเราต้องลงกล้องอยู่แล้ว <laughs> ผมก็ซูมจังเราต้องลงกล้องอยู่แล้วโอเคนะมาลงกล้องด้วยกันนะครับ นะครับอึ๊บ นะครับเรา ยังไงดีนะครับเราจริงใจต่อกันเราไม่หลอกกันมันก็ไม่ผวานะครับไม่นอนผวาไม่ต้องมา อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมนะ นะครับมันวงการพระเครื่องอะนะนะครับมันก็อยู่กันแค่นี้นะครับเนาะ เรา จริงใจเราทำธุรกิจอะไรได้หลายอย่างครับเราจริงใจซื่อสัตย์นะครับเราชัดเจน นะครับมัน จะผิดจะถูกนะครับเราทำด้วยความจริงใจนะครับมันก็แก้ไขกันไปถ้าเขาผมว่าคนที่ที่เขาฟังเขาอ่านเขาอ่านเจตนาลมเราออกนะนะครับเขาดูคนออกนะครับผมนะ ก็มานะครับเนาะเป็นพระสิวลีหลวงของหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่นะ สองพันห้าร้อย ครับเนื้อหาเก่าจริงครับนะครับดูนะนะครับ นี่ นะครับ นี่ดูไม้เท้าใหญ่ๆนะครับร่มใหญ่ๆนะครับเนาะชัดๆนะครับผม นี่นะครับเนาะ นี่นะนะครับ ก็นะครับเนาะเป็นพระทำมือนะครับเนาะด้านหลังเป็นเหมือนผู้จีบเหมือนแบบพระกุนะ บีบบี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 บนะครับเนาะนี่ ก็วิธีการสร้างมาตั้งแต่โบราณโบราณรอยนิ้วมงนิ้วมือนะครับเนาะนะครับ พระทำมือครับนะครับแล้วก็ส่วนผสมเป็นดินเป็นอะไรนะครับเขาก็คมชัดได้เท่านี้แหละนะครับเนาะ นะครับไม่ใช่ช่างไม่ใช่ช่างแบบเป็นเครื่องจงเครื่องจักรต้องจ้างต้องแกะพิมพ์ต้องอะไรที่ ต้องมีช่างฝีมือนะครับผมนะอันนี้ก็นะครับ พระทำมือนะครับเนาะสร้างด้วยความศรัทธานะครับเนาะ ให้ลูกศิษย์ลูกหาไว้ใช้นะครับเนาะ แล้วก็ดูนะนะครับมา มาดูย่ามกันนะ เห็นไหมครับ เนี่ย บางมุมก็ไม่มีนะครับนะบางมุมมีนะครับเนาะเนี่ยนะครับเนาะ แล้วผมก็ดูไม่ขาดนะครับคนที่แบ่งให้ผมก็ดูไม่ขาดนะครับเราก็คุยกันตรงๆนะครับผมนะ เพราะมันมีคนเคยหัวหมอนะครับที่เล่าให้ฟังนะครับเนาะ นะครับเพราะ มีย่ามกับไม่มีย่าม <coughs> เล่นหาราคาต่างกันประมาณห้าเท่านะนะครับ ก็เกิดมีการฝนมานานแล้วแหละนะครับฝนย่ามออกนะครับผมนี่ นี่ครับ เราก็ดูไม่ขาดเราก็มองไม่ชัด เราก็บอกกันตรงๆแล้วเราก็ให้ดูตรงๆเหมือนกันนะครับเนาะเนี่ยนะครับ บางมุมก็ไม่มีนะครับบางมุมก็มันดูปูดๆนะครับเนาะเห็นไหมครับ ก็พูดกันตรงๆนะครับผม นี่ นะครับแต่เก่าแท้นะครับเนื้อหาเขาเก่าแท้อยู่แล้วนะครับ นี่นะนะครับเก่าจริงครับนะครับ ดูนะครับ พอปีหนึ่งห้ากับสองหนึ่งเนื้อหาไม่จัดเท่านี้นะนะครับนี่นะครับ ดูนะคุณพี่ เพราะหลวงพ่อกวยอะนะเพราะหลวงพ่อกวยท่านเป็นศิษย์ยุคท้ายๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ นะครับพอพอไป พอหลวงพ่อเดิมท่านมรณภาพปีสองสี่เก้าสี่นะครับท่านก็กลับมาที่วัดแล้วท่านก็ เริ่มนะครับเริ่มจะสักยันต์เริ่มจะทำพระเครื่องเริ่มจะอะไรตั้งแต่นั้นมานะครับผมนะ นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับก็เลยมียุค สองพันห้าร้อย ของท่านนะครับแล้วก็สร้างมาเรื่อยๆนะครับผม นะครับนี่นะ โอเคเนื้อหาจัดจ้านนะครับผม ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนพี่นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับเนาะถ้าพอจะได้ความรู้พอจะได้แนวทางในการเล่นพระสะสมพระนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับมันก็ไม่ได้เสียตุ้งกระสตุ้งสตางอะไรหรอกนะครับเนาะ ก็นะครับเนาะดูนะครับ การเล่นพระศึกษาพระนะครับเนาะดู ก่อนอื่นนะนะครับดูหน้าพระเขาให้ออกก่อนนะครับเนาะ ดูหน้าพระคืออะไรนะครับดูว่าเขาเล่นพระยังไง นะครับ เขาเล่นพระยังไงนะครับเล่นพระนะครับมันต้องอยู่ที่ เขาอธิบายความเข้าใจของเขาได้นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่มาแบบ อ๋อแท้เพราะมีใบเล่นแบบอ้างอ่ะอย่างนั้นเล่นเพราะความเชื่อครับนะครับ ความเชื่อครับนะครับแล้วก็คนที่ออกใบใช่ไหมครับก็ยังมีปัญหาเรื่องพระเก๊อยู่เลยนะครับแล้วคุณเอา ใช่ไหมครับ ความน่าเชื่อถือมามาการันตีอย่างเงี้ยนะครับ นะครับมันมันถูกไหมอะครับถูกไหมครับ เนาะนะครับเราอธิบายให้เขาเข้าใจดีกว่านะครับว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ราคามันก็ไม่ต้องเวอร์วังหรอกพี่นะครับเนาะ เอาที่พอไปได้นะครับเราพอแบ่งปันกันได้มันก็ไม่เครียดนะครับเนาะ นะครับมันก็อยู่ในความ จริงที่มันแบ่งกันได้นะครับเนาะผมพูดตรงๆครับนะครับเราเหมือนเหมือนเหมือนผมเหมือนกันนะครับเนาะเราไม่ดังครับนะครับเวลาเราไปมันไม่มีใครรู้จักเราหรอกนะครับเขาขายให้เราคือไม่แพงหรอกถูกไหมครับ เขาก็แบ่งปันเหมือนกันเพราะเขาไม่รู้จักเราถูกไหมครับผมก็ซื้อผ้าไม่แพงแล้วผมก็แบ่งปันก็ไม่ได้แพงเหมือนกัน นะครับบวกมาจิ้นกำไรนิดหน่อยได้ค่านู่ค่าน้ำผมเอาแล้วนะครับเพราะผมมีงานประจำด้วยแหละแล้วมันก็ มันก็ไม่ซีเรียสเรื่องนั้นนะครับเนาะก็เช่นกันนะครับถ้าเป็นสมมุตินะอาจารย์บอยอาจารย์โทนอาจารย์พจน์ถูกไหมครับถ้าคุณไปขายให้เขานะครับเขาถามราคาราคา คุณก็ต้องตั้งการ์ดไว้สูงอยู่แล้วผมเข้าใจครับนะครับเพราะเขาเป็นคนดังอะนะนะครับ คุณก็ต้องตั้งการ์ดไว้สูงแล้วและเขาก็เช่นกันครับนะครับเขาซื้อไปแพงนะ เขาก็ต้องปล่อยแพงถูกไหมครับเพราะต้นทุนนะครับต้นทุนมันคือมาตรฐานสินค้าถูกไหมครับเหมือนกันครับถ้าคุณไปถ้าจะขอขึ้นค่าแรงอะนะนะครับขึ้นค่าแรงนั่นนี่นี่ต่อให้วันละพันด้วยนะครับผลกระทบมันก็ไปตกกับใครมันก็ไปตกกับพวกเราเองนี่แหละเพราะมันก็ต้องไปเพิ่มราคาสินค้าถูกไหมครับ นะครับเจ้าของสินค้าเขาไม่อุ้มเองหรอกครับนะครับมันเป็นหลักการทั่วๆไปนะครับเนาะ มันเป็นต้นทุนนะครับมันเป็น มันเป็นแบบ ราคาจำหน่ายนะครับเนาะนะครับคุณอย่าไปมองว่าเฮ้ยแพงมันต้องแท้นะครับแพงมันต้องแท้ถูกมันต้องเก๊ อย่าไปมองครับนะครับพระแท้แท้ที่พระนะครับไม่ได้ดูที่ราคาไม่ได้ดูที่เจ้าของไม่ได้ดูที่ไหนนะครับ นะครับเนาะ เขาถึงเขาพูดกันนะครับไก่เก่งไม่เลือกที่เกิดครับนะครับอาจจะอยู่กับชาวบ้านที่นั่นที่นี่ในฟงในฟาร์มอยู่ได้หมดนะครับ เหมือนกันครับนะครับดูที่พระนะพระแท้แท้ที่พระ เท่านั้นเองนะครับผมนะ ก็โอเคนะนะครับก็ขอบคุณอีกทีนะครับผมนะ สวัสดีครับ